สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในหน่วยที่ 3 เรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ต แต่ว่าวันนี้ครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของการค้นหาโดยการระบุชนิดของไฟล์ การค้นหาโดยการระบุชนิดของไฟล์ก็คือให้ดูที่นามสกุลไฟล์ รูปแบบของนามสกุลไฟล์เนี่ยส่วนมากเขาก็จะตั้งให้มีความสอดคล้องกับประเภทไฟล์ หรือว่าชื่อของโปรแกรมนั้นๆเนี่ยเพื่อให้ผู้ที่ใช้งานสามารถจดจำได้อย่างง่ายดายนะคะ ก็อย่างเช่นไฟล์ที่มีนามสกุล .doc ซึ่งเป็นชื่อย่อของ document หรือที่แปลว่าเอกสารนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็จะมีไฟล์เนี่ยเป็นร้อยๆชนิด แต่เราจะมาทำความรู้จักในไฟล์ที่พวกหนูเจอกันบ่อย โดยครูจะแบ่งออกเป็น 4 ชนิดดังนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟล์เอกสาร ไฟล์รูปภาพและก็กราฟิก ไฟล์เพลงแล้วก็วิดีโอ แล้วก็ไฟล์ที่ใช้ในการบีบอัดข้อมูล เรามาดูอย่างแรกก็คือไฟล์เอกสาร ไฟล์ DOC อันนี้ก็จะเปิดในโปรแกรม Word PDF เห็นไหมคะอันตัวนี้หนูจะเจอบ่อย PPT อันนี้เป็นไฟล์นามสกุลของ PowerPoint TXT จะเป็นไฟล์ข้อความธรรมดา ไฟล์รูปภาพและก็กราฟิก หนูจะสังเกตเห็นเลยว่าไฟล์รูปภาพเนี่ยจะมีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะคะ แต่ที่หนูจะเจอบ่อยก็คือ JPEG เวลาที่หนูถ่ายรูปจากกล้องในมือถือก็จะเป็นไฟล์นามสกุลตัวนี้นะคะ GIF อันนี้จะมีไฟล์ขนาดเล็กกว่า JPEG แต่ว่ามันสามารถทำเป็นไฟล์ภาพแอนิเมชันได้อย่างที่หนูเห็นว่าเวลาภาพตัวหนึ่งที่หนูเซฟมาแล้วมันมีการขยับตัวนี้ค่ะ ส่วนมากจะเป็นไฟล์นามสกุล GIF นะคะ ต่อไปไฟล์นามสกุล PNG ข้อดีของไฟล์ PNG ตัวนี้นะคะ ก็คือเราสามารถเซฟมันโดยที่ไม่ติดภาพพื้นหลัง อย่างเวลาที่มีตัวตุ๊กตา เวลาที่หนูเซฟเอาไปทำงานเนี่ย หนูจะเห็นแค่ตัวตุ๊กตา จะไม่เห็นภาพพื้นหลังเลย ไฟล์นามสกุล TIFF จะเหมาะกับการไปทำเป็นสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ เพราะว่ามีคุณภาพสูง ส่วนไฟล์กราฟิกที่หนูจะเจอบ่อยนะคะ ก็คือในโปรแกรม Photoshop จะมีนามสกุลเป็น .psd นะคะ ต่อไปจะเป็นไฟล์เพลงและวิดีโอนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างมา หนูจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะส่วนมากจะเป็นไฟล์วิดีโอ จะมีก็แค่ MP3 เนี่ยที่จะเป็นไฟล์เสียง ส่วน WAV ก็จะเป็นไฟล์เสียงมาตรฐานที่ใช้ในโปรแกรมของ Windows เป็นหลักนะคะ ต่อไปจะเป็นไฟล์ประเภทบีบอัดข้อมูลนะคะ อันนี้ก็คือจะมีอยู่หลาย ๆ ไฟล์ย่อย ๆ เนี่ยรวมกัน แล้วเราต้องใช้โปรแกรมในการเปิด ที่ครูยกตัวอย่างมานี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่หนูพบเจอบ่อย ๆ เท่านั้นเอง ต่อไปเราเตรียมมาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ เปิดแบบฝึกหัดที่ 3.3 ในหน้าที่ 78 แล้วก็ลองทำดูเลยค่ะ
I love you so much. I love you more than I can say. Baby, you look so fine. You make me feel so Tonight. If you leave me
ต่อไปแบบฝึกหัดที่ 3.4 ในหน้าที่ 80 ค่ะ
'Cause you're my sunshine.
เป็นไงคะทำกันได้ไหมสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ